สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บีก็จะมาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะหวยฮานอยทั้งสี่ฮานอยให้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะฮานอยเฉพาะกิจของเราเข้าวิ่งรูดอัดเจ็ดนะคะ ตัวเจาะไม่มาเนาะ และก็ฮานอยพิเศษของเรานะคะ หลุดทั้งใบเลยนะคะ ถ้าเลขหลุดหรือบีวางผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเลยเนาะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูดอัดแปด และก็เข้าวิ่งรูดรองหนึ่งนะคะ ถ้าใครวิ่งรูดบีก็ดีใจด้วย แต่สำหรับใครเจาะตามที่บีเน้นให้ก็ต้องขออภัยเนาะ ตัวเจาะของเราไม่มาอีกแล้วนะคะ และก็ฮานอย วี ไอ พี ของเราก็หลุดทั้งใบเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็เข้าเฉพาะฮานอยเฉพาะกิจ และก็ฮานอยปกติเท่านั้นนะคะ ถ้าบีคำนวณผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดกันได้ทุกเมื่อเนาะ ก็มีครีมดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือครีมซุปเปอร์ไวท์นะคะ ปราบฝ้าปราบสิวนะคะ ใครที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะคะ หน้าหมองคล้ำ หน้าดำนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ มีเลขที่จดทะเบียนนะคะ ถูกต้อง ทุกอย่างนะคะ สี่ตัวนี้นะคะ ในเซตเดียวนะคะ บีจะขายที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นชุดเล็กนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ทั้งลิงก์ไลน์ลิงก์เฟซนะคะ สามารถทักหาบีได้เลยเนาะ เพราะบีขายหน้าเฟซและก็หน้าเพจนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจหรืออยากจะอุดหนุนบีนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปทางเฟซได้เลยเนาะ ชุดนี้นะคะ ถามว่าดีตรงไหนนะคะ จากที่บีเคยหน้ามีสิวมีฝ้ามีกระหน้าดำนะคะ หน้าไม่ขาวใสเท่าปัจจุบันนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถกดใต้ลิงก์นี้ได้เลยเนาะ สรรพคุณนะคะ ลดสิวลดฝ้าลดกระนะคะ ลดหน้าดำหมองคล้ำนะคะ เพียงแค่ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะมี สี่ ชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นก็จะมีเซรั่ม ครีมบำรุงกลางคืน แล้วก็บำรุงกลางวันนะคะ และก็สบู่ให้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้โพสต์ที่บีแนะนำได้เลยเนาะ และก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ สามารถเปิดบิลได้เลยนะคะ ยังไงก็ทักหาบีหน้า Facebook ได้เลยเนาะ เรามาดูกันต่อที่ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะคะ บีจะให้วิ่งรูด เก้า และ หก นะคะ ตัวเจาะของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า และก็ หกเจ็ด นะคะ จากสูตรการคำนวณฮานอยเฉพาะกิจของเรานะคะ จะได้เด่น เก้า บีก็จะให้เน้น เก้า ฟัน เก้า อัด เก้า นะคะ ตัวเน้นเจาะของเรานะคะ บีจะวางให้ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และก็ หกหนึ่ง นะคะ ถ้า เก้า มานะคะ บีว่าน่าจะติดบน แต่ถ้า หก มาน่าจะติดล่างนะคะ และก็ สาม ตัวของเรานะคะ คำนวณหลักร้อยได้เลข แปด ก็จะจับวางให้ แปดเก้าหนึ่ง และก็ แปดเก้าเจ็ด นะคะ ถามว่านอยเฉพาะกิจของเรามีโอกาสที่จะเบิ้ลไหม บีว่าไม่น่าติดเบิ้ลนะคะ เพราะส่วนใหญ่นะคะ นอยที่เบิ้ลบ่อยที่สุดเลยก็คือนอยปกติและก็นอยพิเศษนะคะ ที่บีสังเกตเนาะ นอยเฉพาะกิจเรานะคะ ไม่น่าจะติดเบิ้ลนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ คิดว่าน่าจะมาเบิ้ลก็สามารถจับ เก้าเก้า แล้วก็ หกหก ก็ได้นะคะ ตัวที่บีชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจก็คือ เก้าหนึ่ง นะคะ ยังไงบีขอฟันขาด แปดเก้าหนึ่ง เนาะ เรามาดูกันต่อที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ บีจะให้วิ่งรูด หก และ สอง นะคะ ตัวเจาะของเราก็จะเจาะเรียงได้ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สองสี่ สองเจ็ด และก็ สองเก้า นะคะ จากสูตรการคำนวณฮานอยพิเศษของเราจะได้เด่น หก บีก็จะให้เน้น หก ฟัน หก อัด หก ตัวเน้นเจาะของเรานะคะ ก็จะมี หกสอง หกสี่ และก็ สองเจ็ด นะคะ ถ้า หก มานะคะ บีคิดว่าน่าจะมาบน แต่ถ้า สอง มาน่าจะมาล่างนะคะ ถามว่าฮานอยพิเศษของเรามีโอกาสที่จะติดเบิ้ลไหม ฮานอยพิเศษของเรายังไงก็ติดเบิ้ลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตามเบิ้ลกันไว้เลยนะคะ เพราะว่าที่สังเกตนะคะ ฮานอยพิเศษปกตินะคะ มาบ่อยมากเลยนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ ตัวที่บีชอบที่สุดเลยนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษของเราบีชอบ หกสอง นะคะ ฟันขาดเลยนะคะ หกสอง นะคะ ตัวนี้จับตาดูได้เลยนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ว่าจะมาไหมนะคะ แต่ตัวที่บีชอบมากๆก็คือ หกสอง รองลงมาก็คือ หกสี่ นะคะ ยังไงบีขอฟันขาด แปดหกสอง นะคะ สำหรับ สาม ตัวเนาะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็จับ หกหก และก็ สองสอง ก็ได้นะคะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ บีจะให้วิ่งรูดศูนย์และเจ็ดนะคะ ตัวเจาะของเราก็จะเจาะเรียงได้ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด และก็ เจ็ดเก้า นะคะ จากสูตรการคำนวณฮานอยปกติของเราจะได้เด่นศูนย์ บีก็จะให้เน้น ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า และก็ เจ็ดห้า นะคะ ถ้าศูนย์มานะคะ บีว่าน่าจะติดบน แต่ถ้าเจ็ดมาน่าจะติดล่างนะคะ ถามว่าฮานอยปกติของเรามีโอกาสที่จะเบิ้ลไหม บีว่าให้จับเลขเบิ้ลกันไว้ด้วยนะคะ เน้นพิเศษกับปกติก็พอนะคะสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ และก็สามตัวของเรานะคะคำนวณหลักร้อยได้เลขแปดก็จะเจาะวางให้ แปดศูนย์ห้า และก็ แปดศูนย์เก้า นะคะฮานอยปกติของเราตัวที่ บีคิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆเลยนะคะ บีชอบ ศูนย์เก้า นะคะ ยังไงสามตัว บีขอฟันขาด แปดศูนย์เก้า เนาะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้นะคะ ก็ขอให้มาตัวที่บีเน้นอัดให้ทุกๆฮานอยเนาะ ยังไงก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกคนตามอย่างมีสตินะคะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะ ยังไงเราไปดูกันต่อที่ฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ บีก็จะวางให้ สี่ และ เจ็ด นะคะ ตัวเจาะของเราก็จะเจาะเรียงได้ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และก็ เจ็ดเก้า นะคะ จากสูตรการคำนวณฮานอย วี ไอ พี ของเราจะได้เด่น สี่ บีก็จะให้เน้น สี่หนึ่ง สี่เก้า และก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ถ้า สี่ มานะคะ บีว่าน่าจะติดบน แต่ถ้า เจ็ด มาน่าจะติดล่างนะคะ ถามว่าฮานอย วี ไอ พี ของเรามีโอกาสที่จะติดเบิ้ลไหมนะคะ บีว่าไม่น่ามาเบิ้ลนะคะสำหรับฮานอย วี ไอ พี เนาะ และก็สามตัวของเราคำนวณหลักร้อยได้เลขหก ก็จะจับวางให้ หกสี่หนึ่ง และก็ หกสี่เก้า นะคะ ตัวที่บีคิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆนะคะ บีชอบ สี่เก้า นะคะ สามตัวบีขอฟันขาด หกสี่เก้า เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็มาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะทั้งสี่ฮานอยให้เรียบร้อยแล้ว บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจครีมปราบฝ้าปราบสิวหน้าขาวใสนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ บีจะวางลิงก์เฟซไว้ให้เนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากอุดหนุนนะคะ ก็กดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ